สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามเช้านะ เออบังเอิญผมผ่านมาที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองท่านผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่นะผมจะไปบ้านแปะนะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้มีคุณลูกค้านะครับเออสามท่านนะครับเออได้มีการสอบถามเกี่ยวกับราคานะเออแล้ววันนี้ผมเข้ามาสอบถามจากเจ้าของทรัพย์นะเนื้อที่หมดหนึ่งไร่หกสิบเจ็ดตารางวาท่านผู้ชมเดิมเจ้าของทรัพย์ตั้งไว้ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะก็ปรับลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนท่านผู้ชมเนี่ยนะ เป็นแนวบ้านสวนเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนะเออด้านในเนี่ยประกอบไปด้วยสามนอนหนึ่งน้ำนะครับ ส่วนตรงเนี้ยก็เป็นห้องนอนได้นะแล้วก็เออหลังบ้านเนี่ยมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแนวบ้านสวนนะครับนี่นะ ก็น่าอยู่นะ ส่วนด้านหน้าสังเกตดูนะครับไปไกลนู้นตรงนู้นนะ จะเป็นเขานะแล้วก็เป็นถนนเออสี่เลนนะวิ่งเข้ามาบ้านเนี่ยน่าจะประมาณสักกิโลครึ่งนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย เป็นถนนลาดยางสองเลนนะ แล้วก็ตรงนี้มีเพื่อนบ้านส่วนฝั่งนี้จะเป็นลำเหมือง เนี่ยนะเป็นลำเหมือง เนี่ยเป็นถนน เนี่ยนะ ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เออยอมรับว่าน่าอยู่มากนะครับเนี่ยนะเงียบสงบส่วนตัวนะแล้วก็เดินทางเข้าตลาดนะเข้าเออวัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของสถานีตำรวจแล้วก็ไปรษณีย์นะครับธนาคารก็หกกิโลเมตรเท่านั้นท่านผู้ชมนี่นะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะท่านผู้ชมนะ อากาศเช้านี้ยี่สิบสององศานะท่านผู้ชมนะที่จอมทองนะครับตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องนอนได้ท่านผู้ชมเนี่ยนะ ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงจั่วท่านผู้ชมสนใจก็ยกหูนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ครับผมพิกัดอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองท่านผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่หกสิบเจ็ดตารางวาส่วนคลิปยาวด้านล่างท่านผู้ชมด้านล่างนะครับ อี พี ที่ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ อี พี ที่ศูนย์แปดเจ็ดท่านผู้ชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม